สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ แก้วนั้นหายไปหลายวันมากๆเลยนะคะ หายไปเพราะว่าเนี่ยทุกคนน่าจะสังเกตเห็นว่าผิวแก้วมีความเข้มขึ้น นั่นก็คือแก้วไปเรียนว่ายน้ำมานั่นเองนะคะ มันก็เลยแบบเข้มๆแล้วก็มันเหนื่อยมากเลย แก้วไม่คิดว่าการว่ายน้ำมันจะเป็นอะไรที่เหนื่อยขนาดนี้ปกติเราจะลงคลิปจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมประมาณหนึ่งทุ่มหรือไม่ก็เกินเกินนั้นก็ดึกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจันทร์กับพุธที่ผ่านมาเราไม่ได้ลงนะคะ ก็เลยมาอัปเดตแล้วก็ทักทายทุกคนวันนี้แล้วก็อัปเดตชีวิตด้วยว่าเอออีฉันเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำมาแล้วตอนเนี้ยคือแบบผิวมีความคมเข้มมากๆเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเออเนี่ยมันดูวันจันทร์กับพุธเนี่ยทำไมไม่มาอะไร วันนี้เราจะมาในคลิปใช้แล้วชอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเลทมาจนถึงกลางเดือนเกือบสิ้นเดือนแล้วนะคะ ก็มีของที่ใช้แล้วชอบแล้วก็มีแบบเรื่องราวมากมายที่รู้สึกว่าอยากจะเมาส์มอยในคลิปนี้นะคะ หมวดหมู่แรกนั่นก็คือ งานผิวนั่นเองจริงๆ ผิวในช่วงนี้ก็ไม่ได้แบบดูแลมาก อันนี้มันเป็นสิ่งที่ใช้หมดแล้วก็เลยอยากจะมาพูดซะหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ คือมันแบนขนาดนี้แล้วนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของอะไร มันน่าจะเป็นของ Beauty Buffet อะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันเขียนว่า Beauty Community นะคะ ก็น่าจะเป็นของ Beauty โฟมล้างหน้าแบบมิ้วเป็นนมอะแก้วชอบอะไรที่มันเป็นนมโฟมล้างหน้าอันเนี้ยคือใช้แล้วมันรู้สึกว่านุ่มๆแล้วก็ล้างหน้าสะอาด แก้วเป็นคนที่ไม่ชอบโฟมล้างหน้าที่มันแบบลื่นๆ เหมือนแบบผิวยังไม่ได้ล้างหน้าอยู่ เพราะว่าเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ แก้วเป็นคนที่เปลี่ยนอะไรแบบไปเรื่อยๆ มากๆเลยนะคะ กันแดดก็ชอบตัวนี้ เพราะว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมาก มันร้อนแถมมันยังแบบอบอบเอาอ้าวอีกแล้วแบบกันแดดตัวนี้แก้วเปิดมาใช้แล้วมันรู้เฮ้ยแกมันโอเค อันนี้เป็นของ Q Press นะคะ Q Press ตัวแบบเอลซ่าที่มันเย็นสดชื่นสะใจอะไรแบบนั้นอะอย่างเงี้ยเขาขึ้นมาใช่ไหม แล้วคือทา ทาไปกับผิวอะแต่คือความรู้สึกคือ มันเย็น มันเย็นสบายผิวมากๆ แต่สีอะมันจะขาวไปกว่าผิวแก้วเยอะอยู่เหมือนกัน แต่แก้วใช้ในช่วงเวลาที่แก้วไปเรียนว่ายน้ำนะคะ แก้วก็โบกไปลอยๆ ก็ช่างมันนะเดี๋ยวก็ลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยให้ผิวเราไม่ได้เข้มขึ้นมาก แก้วเรียนตอนสองโมงสามโมงอย่างเงี้ย คือมันก็เวลาที่แบบแดดกำลังจะเผาเราแล้วนะ ก็ทากันแดดก็รู้สึกดีกว่าไม่ทา แล้วตัวเนี้ยมันแบบเย็นๆด้วยนะคะ ใครที่ขาวกว่าแก้วอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเค วันนั้นแก้วไปลองสีผิวมาแล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์แม็ก แต่แก้วยังไม่ได้ซื้อรองพื้นทำไมรองพื้นมันแพงอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ สีแก้วอยู่ที่ เอ็น ซี สามสิบห้า นะคะ คือมันเกือบเข้มแล้วปะมันเข้มแล้วใช่ไหม คือเป็นสีผิวเข้ม คือเอาเอาหน้าช่วงเนี้ยแหละไปลองนะ มันก็อยู่ที่ สามสิบห้า แต่จริงๆแก้วน่าจะ ขาวกว่านั้นนิดนึงใช้แล้วก็ชอบนะคะ ตัวนี้เป็นของ Yves Rocher นะคะ Yves Rocher Yves Rocher หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ที่ช่วยในเรื่องผิวในเรื่องแบบ เออเขาเรียกว่าริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย โพสไว้ใน Instagram แล้วนะคะ ก็ลองย้อนดูได้ อันนี้ก็ใช้ไปประมาณนี้ ทำไมใช้เปลือง คือช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าตัวเองดำใช่ป่ะ พอรู้สึกว่าหน้าตัวเองมันเข้มขึ้น มีการใช้ตัวนี้เสริมด้วย ปกติก็จะทาสกินแคร์ตัวเดียว แต่ว่าอันนี้มีการเพิ่มตัวนี้เข้าไป อันนี้เป็น White Me Up นะคะ White Booster Moisturizer อันนี้ของ Melissa Kit แก้วไปค้นมา อันนี้คือมีนานแล้วนะคะ มันมีคำว่า White อยู่ มันน่าจะช่วยแก้วได้ นี่ก็แบบโหโบกมาก มันน่าจะเป็นผลพวงมาจากตอนไปเสม็ดด้วยแหละ เพราะว่าเสม็ดก็ตากแดดแบบ ตากแดดแบบหนักมาก คือฉันไม่กลัวแดดเลยนะ แล้วก็ทากันแดดไม่ได้บ่อยนะ ตอนที่แก้วไปภูเก็ตกับเพื่อนครั้งเมื่อปีที่แล้วนู่นนะคะ คือแก้วทากันแดดแบบทุกไม่ครึ่งชั่วโมงทา เวลาดำน้ำใช่ไหม แต่ไปเสม็ดรอบนี้คือทารอบเดียวก็อยู่ทั้งวันเลยอะแล้วมันก็ดำ มันก็ดำจริงๆอะกันแดดมันช่วยได้จริงๆแหละ คือตอนที่ไปภูเก็ตกลับมาคือแทบไม่ดำเลยแบบคล้ำลงนิดหน่อยเองกันเนาะ จริงๆก็อัปเดตเลยเลยมาจนถึงมีนาต้นๆด้วยนะ เพราะว่าผิวมันก็เพิ่งจะมาคล้ำแบบจริงจัง ก็จะเป็นคิ้วเพรสตัวนี้เคยเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบประจำปี สองพันสิบหก แล้วก็กลับมาอีกแล้ว เพราะว่ารองพื้นที่มีอยู่รู้สึกว่าสีมันแบบไม่เข้มเท่าไหร่ อันนี้มันจะเป็นเบอร์สามเลยสำหรับผิวแทนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ ใช้โอเคเลยเข้ากับผิวมากๆ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วเพรสที่แบบเยินมากๆ ไอ้พับมันไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็จะใช้กับแปรง แปรงลงรองพื้นตัวนี้นะคะของ R Makeup นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะแบบใช้แบบอย่างเงี้ยลงๆ หรือไม่ก็กดแล้วก็ทาไปนะคะ บางทีไม่เจอแปรงก็ใช้กับอันนี้นะคะ เป็น Beauty Blender ตัวนี้แนะนำหลายๆคนไปแล้วแบบชอบตามเยอะมากๆนะ ถ้าใครที่ผิวไม่ได้มันมาก เอาอยู่นะสำหรับแค่ cushion อ่ะ มันไม่ไม่ต้องถึงรองพื้นมันก็คุมมันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันดีมากๆ งานคิ้วนะคะ คิ้วมีสิ่งที่ชอบใหม่ นั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ รุ่นใหม่ของเขาอะซึ่งมันแบบมันมีขนให้ด้วยอะมีขนเพิ่ม ถ้าใครที่ดูใน How to นู่นนี่นั่นหรือตามกันดูคลิปก็จะเห็นว่าหยิบใช้บ่อยแล้วก็พกไปนู่นไปนี่บ่อย มันจะเป็นแปรงแบบมีขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาหวีไปอะถ้าใครที่ขนคิ้วน้อยๆ มันก็จะเหมือนแบบเพิ่มเพิ่มขนคิ้วให้เรานะ แต่ใครที่แบบมีอยู่แล้วมันก็จะเพิ่มความเนียนมากขึ้นบางบางเส้นที่มันแบบขาดไปแบบกันแล้วมันขาดไปอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มได้นะ ตัวนี้ไม่แน่ใจราคาแต่แก้วใช้สี Deep Brown นะคะ สีน้ำตาลเข้ม เพราะว่าผมตอนนี้ก็แบบเป็นสีดำเลยนะคะอายไลเนอร์ของ Mistine นะคะ Super Black ใช้ดีมาก คือแบบเขียนได้เส้นเล็กโอเค แล้วก็เขาเรียกว่าราคาถูกด้วยนะคะ เส้นแบบเล็กๆ อันนี้ก็เขียนอยู่ที่ ตา วันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยมันจะลอยไหม เนี่ยคือแบบประมาณนี้เลยแบบ ตาดูดีอ่ะไม่ได้ไหลไม่ได้เยอะมันก็อยู่ทนทั้งวันประมาณเช้าจรดเย็นประมาณนั้นใช้ดีราคาเบาๆสิ่งที่ฉันใช้แล้วชอบแล้วค่ะนั่นก็คือรุ่นใหม่ของเขาเป็นอ่า tint แต่ว่าเป็นแบบในรูปแบบที่มีความเป็น gloss เล็กน้อยนะคะอันนี้ทาแล้วให้ความรู้สึกที่แบบเออพอมันมันเลิกเป็น gloss แล้วมันเป็น tint ที่ติดทนในระดับที่แบบ โอเคเลยนะคือกินอะไรไอ tint สีแบบชมพูชมพูเงี้ยปากชมพูมันไม่ได้หลุดลอกเออมันดีตรงนั้นแต่แก้วอาจจะไม่ชอบตรงที่มันเป็นแบบ gloss เล็กน้อยอะคือไม่ชอบตรงนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคมาก เป็นประมาณนี้สีที่ชอบก็จะหยิบสีแดงมาใช้บ่อยๆโหมดซีรีส์โหมดนู่นนี่นั่นกันบ้างนะคะเดือนที่ผ่านมาไม่มีซีรีส์เลยนะจ๊ะต้องแบบขออภัยความเกาหลีที่ฉันโยกย้ายมาในโหมดของละครไทยมีเรื่องที่ชอบแบบชอบมากๆนะคะนั่นก็คือเรื่องบัลลังก์ดอกไม้คือไม่ได้ดูตอนที่เขาเล่นตอนแรกแต่คือมาย้อนดูตอนหลังแล้วรู้สึกว่า เอยมาริโอดีงามมาริโอคือความดีงามของฉันคือแบบเฮ้ยเล่นอะไรแบบเออโอเคดูดีตลกนะก็คือแก้วเป็นติ่งเตยตั้งแต่แบบตอนที่แก้วเล็กๆอะคือตอนที่แก้วอยู่ประมาณม สี่แก้วก็ซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่า หน้าปกคนเนี้ยทำไมสวยอย่างนี้นั่นก็คือเต้ยจรินตอนที่ถ่ายปกไอซ์ทุกคนไม่ทันแน่ๆเลยถ้าใครที่เป็นรุ่นน้องๆแบบเด็กๆคือแบบเด็กๆเล็กๆตอนนี้ก็อาจจะไม่รู้จัก นิตยสารไอซ์รู้จักไหมอ่ะก็ชอบมานานแล้วนะคะก็ไม่คิดว่าเต้ยจะมาแบบได้ขนาดนั่นแหละก็ชอบแล้วก็เลยดูเรื่องนี้นะคะก็รู้สึกว่าเออเออนางก็แบบมาได้แบบเป็นนางเอกอะถึงขั้นเป็นนางเอกจากที่เราเป็นติ่งในวันนั้นคือเป็นแค่แบบถ่ายแบบนิตยสารเหมือนประมาณเน็ตไอดอลประมาณนั้นแต่กลายเป็นแบบ อย่างนี้แล้วคือรู้สึกว่าเออเออเล่นเล่นก็โอเคนะก็เลยดูเรื่องนั้นและก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดูก็คือคลื่นชีวิตหมากปริญก็ดีงามโอเคอะดีงามดีงามแต่ก่อนก็ดูแหละณเดชน์ยายาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าคลื่นชีวิตมันจะมีโหมดดราม่าเยอะมากแต่คือแบบเขาเล่นกันเก่งมากเลยเนาะอินเอินกันเยอะมากแก้วติ่งมากๆตอนนี้นะคะคือ จี ดี ตกกระป๋องนะคือยังชอบอยู่แต่ว่าแก้วเป็นติ่งเจ๊เปาบางพีว่ะต้องมีอ่ะหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนที่เป็นแบบแก้วคือโทรศัพท์ ไทม์ไลน์ใน ไอ จี ไม่มีอะไรวันๆสแคตกุ๊บกิ๊บบี้สแคตญาติกุ๊บกิ๊บนู่นนี่นั่นคือแบบเลื่อนมาไทม์ไลน์ตรงที่แบบเราไม่ได้ติดตามเนี่ยก็เจออะไรแบบเนี้ยคือแก้วเป็นคนที่แบบชอบมากต้องเมาต้องเมารู้สึกว่านาง strong ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบติดตาม ไอ จี นางมานานแล้วก็เคยแบบตอนนางออกอีเวนต์ก็เคยไปตามหนึ่งครั้งไปเจอตัวจริงเพราะว่าอยากเจอนะก็เห็นแล้วคือสวยตัวเล็กมากครึ่งหนึ่งฉันเองนะคะก็เจออะไรอย่างเงี้ยก็ตามใน ไอ จี มานานแล้วตั้งแต่เขาจีบกันนู่นนี่นั่นแล้วก็มีลูกมีท้องอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ดูดูคือตามตามชีวิตเขาอะเออไม่รู้เป็นอะไร เขาเรียกว่าเผือกใช่ปะมันทำให้เราผ่อนคลายทำให้เราแบบยิ้มทำให้เราแบบเออว่างๆไม่มีอะไรดูเราก็เลื่อนดูหน้าเด็กเอานะคะเออประมาณนั้นปกตินะส่วนตัวแล้วถ้าใครที่เป็นเพื่อนแก้วนะก็จะรู้ว่าแก้วไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่หมายถึงว่าเด็กที่แบบเออแก้วไม่ค่อยชอบเล่นกับเด็กเพราะแก้วพูดไม่รู้เรื่องแก้วไม่ค่อยชอบพูดกับเด็กแบบอะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเล่นใช่ไหมแต่แค่ดูประมาณนี้ละกันถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะจ๊ะหรือว่าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ก็ได้มีอะไรมาเมาท์มอยกันนะคะเราว่างๆเราก็จะได้พูดคุยกันนะจ๊ะโอเควันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ